ได้ฟังกันหรือยังคะกับเพลงหนังสือเล่มเก่าของ อ๊อฟ สเตทฟัช ล่าสุดขึ้น สามสิบเก้า ในมาแรงแล้ว โดยก่อนหน้านี้อ๊อฟได้โพสต์แคปชั่นผ่านทาง เฟซบุ๊ก ถึงสตอรี่เพลงนี้ว่า แฮชแท็ก หนังสือเล่มเก่า ฉลอง แฮชแท็ก สี่สิบเก้า ในมาแรง เพลงนี้ผมแต่งโดยปากกาสีเหลืองที่พี่ปายให้ในวันนั้น ก่อนหน้านี้พวกเราร้องกันบ่อยมาก วันนี้เป็นเพลงมาสเตอร์แล้ว หวังว่าจะเป็นเพลงดัง ดั่งที่ตั้งใจแต่งออกมา สุดจัดครับ ขอบคุณพี่ๆทุกคน ยาวไปครับเพลงนี้ แฮชแท็ก คนอย่างเฮาบ่อ่านหนังสือเล่มเก่า โดยอ๊อฟได้มีการแคปรูปที่โพสต์ไว้เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยมีแคปชั่นว่า วันนี้ซื้อแอปเปิลหนึ่งลูกมาให้กำลังใจพี่ปายถึงโต๊ะทำงาน เลยได้ปากกาหนึ่งแท่ง สีเหลือง สติกเกอร์สิงห์มิวสิก ให้มาเขียนเพลง หวังว่าคงเขียนเพลงดังได้ แฮชแท็ก จวดคัก เรียกได้ว่าเป็นสตอรี่ที่น่ารักมากจริงๆ เป็นความทรงจำที่พี่น้องมีให้แก่กัน จะเห็นได้ว่าทั้งนุกและปายและน้องๆบ้านสิงห์ทุกคนเขารักกันมาก เขาค่อยๆเติบโตมาด้วยกัน และสิ่งที่สำคัญที่สุด นุกและปายไม่เคยทิ้งใครไว้ข้างหลัง เขาผลักดันและพร้อม support ทุกคนจริงๆ น่ารักจัง ทางเรามั่นใจเลยนะคะว่าเพลงหนังสือเล่มเก่าของ อ๊อฟ สเตทฟัช จะต้องดังต้องปังแน่ๆเลยจ้า